ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชวนคุยกันนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะปรับพวงมาลัยครับ ให้ขึ้นลงครับ ปกติแกนเนี้ยจะเป็นแกนที่สามารถปรับได้ว่าจะให้พวงมาลัย เข้าออก หรือจะให้พวงมาลัยอยู่ด้านบนหรือด้านล่างนะครับ เราสามารถปรับได้ แต่ผมเคยมีกรณีที่ปรับไม่ได้นะครับ ปรับไม่ได้ก็คือมันเหมือนกับว่ารถเราไม่ค่อยได้ปรับ พอไม่ค่อยได้ปรับปุ๊บเนี่ย มันจะ control ไม่ได้ ในกรณีที่เรา control ไม่ได้นะครับ ผมก็ใช้วิธีการตอกลงไปในพวงมาลัยแบบนี้ครับ เหมือนแบบตอกแรงๆนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้พวงมาลัยมันเหมือนกับแบบ ที่มันติดล็อกอยู่ <laughs> ให้มันคลายล็อกไปเนื่องจากว่าได้องค์ความรู้มาจากในคลับของ W204 นะครับ เพราะว่าตัว W204 ของผมเนี่ยไม่ได้มีไฟฟ้า แบบนี้ นะครับ ไม่ได้มีไฟฟ้าแบบนี้ ก็เลย ไม่เคยเจออาการนะครับ แต่พอได้มาใช้คันนี้บ่อยขึ้น W212 แล้วตัวพวงมาลัยเราจะต้องมีการปรับขึ้นปรับลงอยู่ตลอดนะครับ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปรับไม่ได้ ทดลองแล้วทดสอบแล้วในการกระแทกไปที่พวงมาลัยแบบนี้ครับ กระแทก ไปจนมันสามารถขยับได้เนี่ย เนื่องจากว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นที่ระบบที่เราไม่ได้ใช้มันบ่อย <laughs> ก็ไม่ต้องไปที่ศูนย์แล้วก็ไม่ได้เสียเงินเลย ตั้งแต่ทำครั้งนั้น จนถึงปัจจุบันนี้ ก็ใช้ได้ปกติครับ ไม่มีเหตุการณ์พวงมาลัยที่แบบไม่สามารถขยับได้จากแกนอันนี้ครับ ก็สามารถขยับได้ปกติเลยนะครับ ไม่เคยที่จะแบบล็อกแล้วก็ ขยับไม่ได้อีกต่อไป ก็เอาข้อมูลนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ